ขายไม่ได้เพราะเราไม่ได้จ่ายหรือเปล่าต้องดูด้วยนะถ้าเกิดว่าคนอื่นขายได้ทำผิดกฎหมายได้เราอัดคลิปอัดอะไรไว้ แล้วเดี๋ยวก็ไปแจ้งความหนึ่งห้าเจ็ด นะครับนะมามาหาผมเนี่ยผมร่างหนังสือไปแจ้งปปชนะฮะเพราะบางครั้งเนี่ยเทศกิจบางที่บางอะไรต่างๆนะ คนไหนจ่ายก็ขายได้คนไหนไม่จ่ายขายไม่ได้พวกริมถนนอะไรเงี้ย นะครับเดือนละสามร้อยเดือนละห้าร้อยเนี่ยเขาเล่าให้ฟังขายทุเรียนขายเงาะขายมะพร้าวขายส้ม พอจ่ายจ่ายจ่ายขายได้นะครับสำหรับบางที่บางทางเพราะนั้นก็ต้องอัดคลิปอัดอะไรไว้ นะครับนะเดี๋ยวนี้ก็นะที่เขาไม่ให้ขายเพราะเราไม่จ่ายเดือนละสามร้อยห้าร้อยเดี๋ยวนี้นะเท่าที่ผมทราบมานะครับแอบแอบถ่ายคลิปครับวางแผนให้ดีนะครับจับมันก็ได้ปลดออกจากราชการ ดีไหมครับอ่า ล่าสุดผบ.เรือนจำ นะครับถูกกล่าวหาว่านำเด็กเอ็นให้กับผู้ต้องขังชาวจีนเทาจริงไหม ไม่ทราบเลยนะครับแต่ถ้าทำแบบนั้นนี่ก็มันก็ไม่ไหวแล้วครับควรโดนปลดจากผู้บัญชาการเรือนจำนะ นะครับไม่ใช่ว่าจีนเทานะมีเงินเยอะติดคุก นอนห้องแอร์ใช้ชีวิตหรูหราแล้วก็มีสาวๆจีนหน้าตาดีๆมากอดจูบลูบคลำกันในเรือนจำแบบนี้ก็ต้อง นะต้องย้ายย้ายเสร็จต้องไล่ออกนะ นะครับบางคนย้ายเสร็จครับ นะครับนะผมไม่บอกเรือนจำไหนแล้วกันตามที่เป็นข่าวเนี่ย นะครับเนี่ยนะถ้าทำก็ถึงขนาดนั้นก็ต้องย้าย นะแล้วก็ลงโทษทางวินัยให้ออกจากราชการแล้วก็ดำเนินคดีอาญาครับ นะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะเป็นผู้บัญชาการเรือนจำนะไม่ใช่ว่า นะครับนะจีนเทานี่เงินเยอะรวยจ่ายตรงจ่ายตังค์ให้สมมุตินะเรื่องสมมุตินะแล้วก็ให้เอาเมียมานั่งกินเหล้ากินอะไรได้ กอดจูบลูบคลำกับเมียได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ นะครับถ้าทำอย่างนั้นนี่ก็ต้อง ต้องให้ออกจากราชการจริงไหมฮะสมมุติว่าเรือนจำไหนเป็นอย่างนั้นนะสมมุตินะนี่เรื่องสมมุติ นะครับอ่านะครับยี่สิบหกนี้มีเรื่องติดตามอีกแล้วครับพี่เดยี่สิบหก วันนี้ยี่สิบมีเรื่องอะไรนะครับ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็สบายสบายสาวจีนขาวจั๊วอ๋อ นะ นะครับคดีจักรยานคุณลักษนกนะครับนะนะจักรยานน่ะจักรยานจักรยานคุณสสไอนะครับราคาเท่าไหร่ ห้าพันเจ็ดร้อย สสอ่ากำแพงเพชรคุณไผ่ลิกเขาอยากตรวจสอบนะเอาเงินที่ไหนมาซื้ออะไรทำนองนั้นหรือว่า แจ้งปปชหรือยัง ไอรักชนกก็ตอบคุณไผ่ไปแล้วว่า นะครับมันยังไม่ถึงเกณฑ์ไม่ถึงสองแสนก็เลยไม่ต้องแจ้งส่วนเงินสองแสนนั้นคุณไผ่ก็บอกให้ไอเอาบัญชีมาแสดงว่าเอาเงินมาจากไหนสองแสน คุณไอก็บอกว่าเป็นเงินนะครับที่ได้มานะครับจากการเป็นสสสสเดือนละแสนกว่าแล้วรวบรวมแล้วก็ อ่าแล้วก็อะไรบริจาคให้กับพรรคประชาชนเพราะพรรคประชาชนนี่ใครเป็นสสก็ต้องช่วยกันบริจาคเงิน เพราะว่าเขาไม่มีทุนไงทำการเมืองมันต้องมีทุนพรรคการเมืองใหญ่ๆเขามีนายทุน นะครับแต่ว่า พรรคประชาชนเขาไม่มีทุนนะครับนะ ตรวจสอบจักรยานนะครับ อัจฉริยะอ๋อแฉบิ๊กโจ๊กยี่สิบหกพฤศจิกาก็ขอให้แฉไป อะไรมีประโยชน์ดีหมดนะ นะครับเอ่ออัดโจ๊กแฉตำรวจ นะครับนี่ตอนนี้ก็มาอัดแฉโจ๊กอ่าแฉพวกเดียวกันนะ นะครับเขาบอกแล้วมิตรแท้ไม่มีฮะ ศัตรูถาวรนี่มีนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นอัดกับโจ๊กเนี่ยเดี๋ยวรักกันเดี๋ยวไม่ชอบกันก็เป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นก็นะว่ากันไปครับจะแฉโจ๊กเรื่องทองคำสองสามร้อยล้านเรื่องปืนเรื่องอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเห็นดูข่าวบอกว่า บิ๊กโจ๊กมีทองอยู่ประมาณเท่าไหร่สองสามร้อยล้านรวยนะครับ นะครับบิ๊กโจ๊กนี่รวยนะฮะ นะครับไม่รู้ว่าถูกหวยหรือว่าเป็นสมบัติเห็นบอกว่าเป็น สมบัติของทางเมียนะรวยนะครับมีทองตั้งสองสามร้อยล้านนี่นะ ไม่ธรรมดานะครับ นะครับนะแสดงว่ารวยอาจจะมีฐานะเป็นพันล้านหมื่นล้านหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะพี่โจ๊กนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนตำแหน่งขนาดเนี้ย นะครับมันอาจจะมีทรัพย์สินเยอะแต่ว่าเขาไม่ได้เก็บไว้ในประเทศไทยอาจจะเก็บไว้ในสิงคโปร์อะไรเงี้ยมันตรวจสอบไม่ได้ อันนี้ผมคิดเอาเองนะแต่ผมไม่รู้ว่าแกมีหรือเปล่าเห็นได้ข่าวครอบครัวเมียแกรวยเศรษฐีสงขลา ก็ว่ากันไปนะเห็นบอกมีทองตั้งสองสามร้อยล้านเยอะนะโอ้ยตำรวจเนี่ยเงินเดือนไม่กี่ตังค์อาจจะมีทองสองสามร้อยล้านนี่แค่ทองไม่เกี่ยวเรื่องเงินเรื่องที่ดินเรื่องอะไรต่างๆนะรวยกันทุกคนครับ นะครับนะ เอ่อแล้วบางคนก็ตำรวจชั้นผู้ใหญ่มีบ้านที่ลอนดอนอืมนะครับอันนี้ต้องรวยครับ ผมมีเพื่อนนะครับมีบ้านที่ลอนดอนเขาก็มีประมาณสี่ห้าพันล้านเพื่อนผม นะครับประมาณสี่ห้าพันล้านฐานะเขานะ นะครับนะอีกคนหนึ่งก็พันสองพันล้านเขาก็มีบ้านอยู่ลอนดอนเขาก็บอกว่าเวลาผมไปลอนดอนก็ไปนอนบ้านเขานะ นะครับผมบอกไม่ไม่เป็นไรแล้วครับเดี๋ยวผมนอนโรงแรมดีกว่าสบายใจ นะครับมานอนนอนมาไม่รู้ใครมาตรวจมาค้นอะไรต่างๆนะเดี๋ยวนี้มัน นะครับมันก็ไม่เอาฮะ นะครับพรรคพวกก็นะชวนไปนอนบ้านในต่างประเทศนอนมาลุกมาโดนรวบไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะครับเพราะว่า นะคนอะไรมันจะรวยจัดกันมีบ้านในอเมริกาด้วยในญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่ก็มีหลายคนนะ เพื่อนฝูงนะฮะก็ก็มีบ้านในญี่ปุ่นในโตเกียวในอะไรต่างๆรวยกันเหลือเกิน นะครับนะผมก็ไม่ค่อยกล้าไปนอนบ้านเพื่อนนะเดี๋ยวนอนนอนมันโดนรวบไปด้วย นะครับอ่านะครับนี่เขาบอกอะไรสวัสดีครับวันก่อนไปทำบุญนะอ่าเจออาจารย์ตัวจริงยังหนุ่มอยู่เลยขอบคุณครับคุณไมตรีนะครับ ตอนนี้บ้านเมืองเราวุ่นวาย นะครับนะก็ไม่มีอะไรแล้วครับ วันๆมีแต่เรื่องสีเทา นะเมื่อเช้านี้นายกก็ไปแถลงข่าวเรื่องนายอำเภอฝ่ายปกครองอะไรสวมบัตรประชาชน เป็นคนจีนก็เป็นคนจีนเป็นจีนเทาจีนอะไรต่างๆก็สามารถเปลี่ยนเป็นคนไทยได้เอามาสี่แสน นะฟังแล้วแบบดีนะเมืองไทยนี่น่าอยู่นะ มาถึงปุ๊บไม่ต้องไปขออะไร ขอสัญชาติไทยฮะ นะไปตามอำเภอตามอะไรต่างๆชายขอบแล้วก็ไปถึงปุ๊บก็ไปไงเปิดคอมเข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปเข้าไปก็ได้บัตรประชาชนมาแล้ว นะเรียบร้อยเลยกลายเป็นคนไทยครับ นะเขาเรียกว่าสวมตัวบางคนก็เรียกว่าสวมตอบางคนก็เสียสวมบัตรง่ายนิดเดียวนะ ถ้าเรารู้จักนายอำเภอรู้จักปลัดรู้อะไรต่างๆเนี่ยผมฟังแล้วตกใจที่มีการแถลงข่าวมาเช้าฟังแล้ว แม่นะ นะเป็นคนจีนสีเทามามีตังเยอะเอามาสี่ห้าแสนไปมาไปถึงยืนถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยเป็นไง เปลี่ยนจากคนจีนเป็นคนไทยได้บัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วสบายนะครับ นะเสร็จแล้วก็เอาไปทำอะไรครับทำหนังสือเดินทาง นะครับนะแล้วก็ใช้บางคนใช้มาสิบยี่สิบปีเพิ่งโดนจับได้ผมเคยเจอคนอินเดีย นะครับอ่า เอฟ ซี เราเนี่ย เขาก็ทำแบบนี้นะครับแล้วก็โดนจับแล้วก็ขึ้นศาลอาญาศาลก็จำคุกเขาเล่าให้ผมฟัง นะครับนะเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเนี่ยครอบครัวเขาทำแบบเนี้ย นะครับเป็นคนอินเดียแล้วเสร็จแล้วก็ไปเจอเจ้าหน้าที่มีมีบริษัทเอเย่น เอเย่นรับทำพวกนี้ให้กับชาวต่างชาติเป็นมีเอเย่นอยู่เนี่ยสี่แสนสี่แสนห้าแสนล้าน แล้วก็ไปก็ไปเอาไปถ่ายถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จแล้วทำบัตรประชาชนเสร็จหลังจากนั้นก็มาทำสื่อเดินทางเขาบอกว่าเขาสวมตัวเขาเขาสวมตัวหรือสวมบัตรเนี่ย สวมบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ไปทำสื่อเดินทาง เชื่อไหมฮะ เขาทำมาตั้งสิบกว่าปีนะไม่โดนจับได้โดนจับได้เพราะอะไรเขาทะเลาะกับพี่น้องเรื่องสมบัติ ไอพี่น้องเขาเนี่ยเป็นคนอินเดียก็เลยไปแจ้งตำรวจก็มาจับถ้าเกิดไม่มีใครแจ้งก็ไม่เป็นไรเขาบอกก็หลังนั้นเขาโดนจับตำรวจก็จับเขาได้ เขาก็ซัดทอดว่ามีเอเย่นทำแต่ปรากฏว่าตำรวจไม่จับไม่ขยายผล เขาก็เลยสงสัยว่าตำรวจพวกนี้ไป นะครับ ได้รับผลประโยชน์อะไรจากพวกเอเย่นหรือเปล่าเพราะว่าจับมันต้องจับพวกนี้ เหมือนเวลาเราจับยาเสพติดเนี่ยไอคนนี้เป็นผู้เสพ นะครับนะพอจับเสร็จก็ซัดทอดไปเป็นผู้ขายผู้ขายรายย่อยก็จับ แต่พอผู้ขายรายย่อยรายย่อยไปซื้อมาจากรายใหญ่แต่ตำรวจไม่จับพอไม่จับปุ๊บไปไง นะไม่รู้เราไปมีผลประโยชน์อะไรหรือเปล่ามันก็ทำให้การแก้ปัญหายาเสพติดมันไม่จบ ก็เหมือนอย่างท่านนายกไปแถลงในทางเหนือที่มีนายอำเภอมีข้าราชการอะไรเงี้ย นะครับมันมีเอเย่น ทำอยู่นะครับง่ายครับสบายเมืองไทย นะเอ่อไม่ต้องไปขอสัญชาตินะบางคนเป็นคนจีนขอแปลงสัญชาติเป็นไทยต้องใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ คนที่เซ็นได้มีคนเดียวคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเสียเงินเอ่อเปลี่ยนสัญชาติครับ นะมาถึงปุ๊บไปเลยครับ ไปตามเขตอำเภอต่างจังหวัดไกลๆหน่อย นะครับแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยได้บัตรประชาชนหลังจากนั้นก็ทำสือเดินทางครับ แม่เมืองไทยน่าอยู่นะนะครับเนี่ย อืมเนี่ยครับเนี่ยพบจีนเทาสวมบัตรสามราย แถลงจับขบวนการสวมบัตรสัญชาติไทยเก็บจีนเทารายละหนึ่งสองล้านอุ้ยสบายนะเงินเดือนนายอำเภอไม่กี่ตังค์นะนะนี่ได้รายละล้านสองล้านนะฮะสองล้านนี่สิบก็ สองล้านห้าก็สิบล้านเดือนละยี่สิบสามสิบล้านอุ้ยรวยนะฮะเนี่ย นะครับเนี่ย นะฮะขบวนการสวมบัตรสัญชาติไทยนะถ้าเป็นจีนเทาก็รายละล้านสองล้านสองล้าน ห้าอ่าสองสี่หกแปดสิบห้ารายก็สิบล้านนะโอ้โหเดือนละเป็นร้อยล้านเนี่ย ท่านนายกเนี่ยก็แถลงผลการปฏิบัติการตัดหมอกเวียงเวียงแหงเนี่ยนะนะครับที่สำนักงานตำรวจภูธรภาคห้าเชียงใหม่ นะครับหลังเจ้าที่บุกกับจุ่มปลัดอำเภอมีนายทะเบียนกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านอุ้ยดีนะทำงานสามัคคีกันนะมีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านปลัดอำเภอเจ้าหน้าที่เออดีกันนะร่วมมือกันดี นะครับ นะครับและรวมทั้งบุคคลต่างด้าวอีกสองคนร่วมกันทุจริตออกสัญชาติ ให้ต่างด้าวนะไม่ต้องไปขอสัญชาติปกติมทหนึ่งคนเดียวเนี่ยนะก็นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับจ่ายล้านสองล้านได้สัญชาติไทยเลยครับบัตรประชาชนพร้อม ซึ่งไม่มีคุณสมบัติตามมติครม.นะครับมาทำการสวมตัวและทำรายการเท็จออกใบสำคัญถิ่นที่อยู่บัตรประชาชน นะครับนี่แหละครับสืบสวนจับกุมกันได้นะครับเนี่ยฮะเห็นไหม บอกแล้วมีเงินทำได้หมด ไม่มีปัญหาครับจะเอาอะไรหลักฐานปลอมทะเบียนบ้าน สบายนะครับนะสบายเลยนะฮะนี่นะฮะอืม นะครับ <laughs> เมืองไทยนี่น่าอยู่ใครๆก็อยากมาอยู่นะทุกอย่างปลอมได้หมดไอ้อย่างนี้เขาเรียกปลอมไหมไม่ใช่นะ ของจริงเลยนะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านจริง นะหนังสือเดินทางจริงหมดเลยไม่เรียกว่าปลอมนะเนี่ยสวมสวมเข้าไปเลยครับ ไม่เรียกว่าปลอมอะนะครับปลอมนี่มันคือของปลอมนี่ของจริงนะ นะครับทำโดยเจ้าพนักงานทำโดยนายอำเภอดีนะครับเนี่ย น่ารักจริงคนไทยเนี่ย นะครับใครเจอแบบนี้บ้างเล่าให้พี่เดฟังบ้างหรือพอเห็นใครทำอะไรแบบนี้ก็บอกพี่เดหน่อยนะ นะพี่เดจะได้รวบรวมหลักฐานแล้วก็มามาไลฟ์สดเตือนภัยอะไรต่างๆหรือว่าแจ้งตำรวจจับนะมีไหมใครพอรู้ว่าใครทำธุรกิจแบบนี้บ้างอุ้ยกำไรดีนะ เออนะเออดีนะสบายนะครับมีสองล้านก็เป็นคนไทยได้เลย ไม่ต้องใช้เวลานานครับมาถึงกับเอเย่นพาไปพบปลัดอำเภอนายอำเภอถ่ายรูปปั๊บได้บัตรประชาชนปุ๊บเรียบร้อย เห็นนะมีตังค์สักอย่างจบ นะสองล้าน เดือนหนึ่งได้กี่สิบล้านเนี่ยนายอำเภอเนี่ยนะทำกันเป็นทีมมีผู้ใหญ่บ้านกำนันนะดีนะน่ารักทุกคน จุกรูสยามเมืองยิ้ม นะโจรมานี่ยิ้มกันปั้นเลย นะครับบางคนก็มัวแต่เพ่งเล็งตำรวจ <laughs> ไปเพ่งเล็งฝ่ายปกครองบ้าง นะครับนะศุลกากรบ้างกรมสรรพากรผมว่าไปเพ่งเล็งให้หมดนะ ผมเชื่อว่าหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยผมว่าพวกทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเยอะเพียงแต่จับไม่ได้ บางทีมันทำเป็นขบวนการเนี่ยขนาดตึกสตงถล่มยังหาคนผิดยากเนี่ย มันหายาก นะครับแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจเนี่ยใครๆก็เชื่อว่ามีแต่เป็นไง นะครับนะตำรวจก็จะบอกว่าเอาหลักฐานมาเอาหลักฐานมานะตำรวจประเทศไทยก็เอาหลักฐานมานะครับอย่าพูดลอยๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็เอาหลักฐานมาเอาหลักฐานมาหลักฐานที่ไหนมีล่ะแต่งตั้งโยกย้ายผบตรบอก นะทั้งคน ทั้งคนจ่ายเงินกับคนรับเงินเนี่ยดำเนินคดีหมด นะครับท่านผบตรต้องบอกว่าดำเนินคดีเฉพาะผู้บังคับบัญชาที่รับเงินส่วนใครที่วิ่งเต้นเอาเงินมาจ่ายกันไม่เป็นพยานถ้าแบบนี้อาจจะมีคนมาดำเนินคดีเพราะเขาอยากได้เงินคืน ผมก็เชื่อว่าในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันต้องมีนะครับพวกไอ้รับเงินแต่งตั้งโยกย้ายผมเชื่อนะแต่เราไม่รู้ว่าใครคนไหน เพราะว่าผมก็ฟังตำรวจไปนั่งกินเหล้ากันกินไวน์เนี่ยก็บอกว่ามีครับพี่เดไอ้พวกแต่งตั้งโยกย้ายซื้อขายตำแหน่งเนี่ยมี นะครับนะนะผบตรบอกไอ้ใครที่แต่งตั้งโยกย้ายซื้อขายตำแหน่งไอ้พวกนี้คนโง่ คนโง่หมายถึงอ่ะ นะฮะคือหมายถึงว่าจ่ายตังค์แล้ว นะครับแล้วไม่ได้ตำแหน่ง และโดนจับได้อันนี้เขาเรียกว่าคนโง่แต่ไอ้พวกซื้อขายตำแหน่งแล้วมันได้เป็นผู้กำกับผู้การเนี่ย ไอ้พวกนี้ไม่ใช่คนโง่เรียกคนฉลาด นะจ่ายไปสี่ล้านห้าล้านเดี๋ยวก็ถอนทุนครับเปิดบ่อนบ้างของผิดกฎหมายบ้างพนันออนไลน์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวนี้เป็นงี้หมดอ่ะ ผมเชื่อว่ามีนะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไอ้พวกแต่งตั้งโยกย้ายเรียกตังค์ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ เนี่ย นะแล้วผมไม่เชื่ออะไรไอ้พวกแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจแล้วบอกว่าคนโง่ผมผมไม่เชื่อมันโง่ฉลาดมันจับไม่ได้หรอก นะสมมติผู้บัญชาการเรียกตังค์เนี่ยไอ้คนนี้อยากเป็นผู้การนะจ่ายไปเลยสิบกิโลสมมตินะหรือแปดกิโลได้เป็นผู้การสมมตินะ นะครับสมมติ นะครับมันก็จ่ายเป็นเงินสดบ้างบิตคอยน์บ้างอะไรบ้างโอนเข้าบัญชีมามันก็จะไปหาหลักฐานอะไร นะครับนะก็ฝากฝากคนที่ออกมาแฉก็แฉให้สุดนะ แฉแล้วต้องเอาคนติดคุกได้ถ้าถ้าแฉแล้วไม่มีใครติดคุกเลยมันก็ นะครับมันก็กลายเป็นแค่ลิเกเพราะนั้นก็ ฝากทุกคนที่แฉแฉเอามันติดคุกเลยหลักของหลักฐานส่งให้เจ้าที่เขา บางคนก็แฉแฉแล้วก็หลักฐานเก็บไว้ดูเอง นะอยากจะฝากไปยังคนพวกเนี้ยจุกรู หลักฐานให้ตำรวจให้เจ้าที่ไม่หรอกครับทำไมฮะเก็บไว้ดูเองเอาแล้วทำไมไม่ให้เจ้าที่เขาไปอ่ะกลัวเขาจะเอาไปซื้อขายกันอ๋อหมายถึงว่าเราจะซื้อขายเองไม่อยากให้เจ้าที่ไปซื้อขายได้ไงเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นไอ้พวกแฉแฉมาบอกเนี่ยนะผู้บัญชาการรับเงินรองผู้บัญชาการรับเงินคนนั้นคนนี้รับตังค์แต่งตั้งโยกย้ายผมอยากจะเอาหลักฐานถ้ามีหลักฐานส่งมอบให้กับเจ้าที่เลยครับ นะครับมันจะได้มีคนติดคุกผมไม่เห็นมีใครติดคุกเลยซื้อขายตำแหน่งเนี่ย มีแต่รวยขึ้นรวยขึ้นบางคนก็รวยจนอ้วนเลย นะครับดูพุงเพิงยื่นเลยนะครับนะนะนะครับเวลาให้สัมภาษณ์บอกผมไม่เคยรับสวย นะครับผมโอ้โหตำรวจก็บอกว่าไอ้พวกนี้ตัวดีเลยครับพี่เดไอ้พวกนี้ตัวมือหนักเลยอ่ะมือหนักคือเรียกหนัก นะครับนะเว็บพนันออนไลน์พวกอะไรพวกเนี้ยทั้งบ่อนทั้งซ่องทั้งหวยทั้งอะไรพวกนี้เนี่ยตัวดีเลยครับ นะบอกว่าผมไม่เคยรับสวยไม่เคยอะไรต่างไม่มีใครเชื่อตำรวจเขารู้เลยครับว่าใครรับไม่รับ นะครับแต่ว่าหลักฐานมันหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่คุณอัจฉริยะคุณโจ๊กเนี่ยเขามาแฉเนี่ยผมเชื่อว่ามีมูลความจริงนะนะต้องสืบสวนจับกุมแต่แต่ว่านะแต่เอาตรงๆนะ ผมว่าสุดท้ายแล้วไม่ ไม่ได้ประโยชน์อะไร ผมเชื่อเลยไม่มีใครติดคุกแล้วก็ไม่มีใครโดนสอบโดนอะไรหรอกเพราะอะไรเพราะคนพวกนี้เขาบอกว่าอะไรไม่มีใครทำอะไรเขาได้หรอก นะนะครับอืมเออ อืม นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะทำอะไรไม่ได้หรอกพวกนี้มันมีอำนาจใครจะไปตรวจสอบนะสมมติผู้บัญชาการรับเงินใต้โต๊ะใครจะไปตรวจสอบไม่กล้าหรอก นะครับจะไปร้องที่นั่นที่นี่ผมก็ไม่เชื่อว่าใครจะตรวจสอบได้เลยผมยังไม่เห็นมีใครติดคุกสักคน นะครับใครจะติดคุกอ่ะบัญชีม้ามีใครติดคุกไหมตำรวจฟอกเงินมีใครไหม นะครับท้องที่ไหนมีบ่อนมีใครติดคุกไม่มีอย่างมากก็ย้ายไป สามสิบวันคนลืมแล้วก็ไงกลับมาเก็บต่อ เยอะแยะไปนะครับผมดูแล้วมัน นะครับเราคาดหวังอะไรไม่ได้แล้วก็อย่างมากก็ยังดูไปอ๋อมันมีแบบนี้นะอ่าพอเป็นข่าวเป็นข่าวมันก็เบาลงหน่อยสถานบริการเปิดเกินเวลานะครับเกินเที่ยงคืนก็ สันทนาไปแฉก็ปิดสักวันสองวันหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับ นะใครเคยจ่ายเงินเจ้าที่ก็จ่ายเหมือนเดิมผมเชื่อว่าทองหล่อก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน นะครับนะเอ่อเพียงแต่ว่าอ่ะใครมาแฉก็เป็นไงจ่ายให้มันหน่อยเป็นรายเดือนปกติจ่ายเฉพาะเจ้าที่ นะสิบห้าหน่วยงานจ่ายไปแล้วอ่ะก็ต้องจ่ายคนที่มาแฉอีกอ่านะครับหรือมีสื่อบางสื่อไปเอาไปทำข่าวก็ต้องจ่ายอีกเพราะฉะนั้นใครทำธุรกิจสถานบันเทิงเนี่ยมันก็เหนื่อยนะ เพราะอะไรเพราะมันฝ่าฝืนกฎหมายเพราะนั้นก็ต้องจ่ายเจ้าหน้าที่หลายหน่วย นะครับนะฮะแล้วก็ต้องจ่ายพวกที่มาแฉอีก นะครับแล้วก็ต้องจ่ายสื่อบางสื่อที่มันตีกินอีกมันโอ้โหลำบากครับ ทำมาหากินยากเนี่ยทองหล่อเนี่ยผมก็มีพรรคพวกมาวันนี้ก็มาใส่ถ้อยทองกันมาบานเลยเขาอยู่แถวทองหล่อเขาก็บอกโอ้ยพี่เด นะเราเปิดธุรกิจเนี่ยสถานบันเทิงเนี่ยมันผิดกฎหมายอยู่แล้วเราเปิดได้แค่เที่ยงคืนหลังจากนั้นก็ต้องจ่ายตังค์ทุกนั้นนะไม่นะไม่จ่ายตังค์อยู่ยังไงล่ะครับ แก้ไม่ได้แล้วครับ นะครับแล้วไม่มีใครมาแก้หรอกเพราะผลประโยชน์มันมหาศาล นะต้องจ่ายเจ้าหน้าที่เป็นรายเดือน นะครับแล้วก็ต้องจ่ายให้พวกแฉทั้งหลายที่ไปแฉแฉเนี่ยก็ต้องจ่ายให้มันอีก แล้วก็บางครั้งก็มีสื่อบางคนนี่ก็ต้องจ่ายโอ้โหลำบากฮะวันนี้เขามาเขาเล่าให้ฟัง นะครับนะเนี่ยพรรคพวกเนี่ยนะฮะ อืมนะครับ จุกรูอืม นะครับ